อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ว่า ธรรมชาติของน้ำเนี่ยมักตกไปสู่ที่ต่ำเป็นธรรมดา เหมือนกันกับจิตใจของคนทั้งโลก มักตกไปสู่อารมณ์ฝ่ายต่ำคือบาป บ่ต่างเอียงกัน ถ้าอยากจะให้น้ำมันขึ้นสูง นี่เห็นบ่ชัดเจนบ่ญาติโยม เจาะน้ำบาดาลลงมาฮู้จักว่ามันน้ำอยู่ทั้งลุ่มสิให้มันขึ้นมาเซินมันก็บ่ขึ้น มันต้องใส่สมด จุ่มลงไป ใส่พลังงานไฟฟ้าและอื่นๆอีกประกอบกัน ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาจากดินซะก่อนเลย คันเฮาสิเอาให้มันได้ประโยชน์ ฮอดดินแล้วบัดนี้ส่งต่อขึ้นถังน้ำประปา เห็นบ่ แล้วก็เอาไปกองซะก่อนอหย่างซะก่อนแล้วจังสูบขึ้นไปอีกเอาไปขังถัง สูบมาใส่ถัง หั่นซะก่อนจะค่อยสูบขึ้นถังสูงเมื่อมันสะอาดพอสมควรแล้ว เมื่อน้ำมันอยู่สูงสะอาดดี อยากจะให้มันไปไหนมันก็ไม่ยาก ต่อท่อไปเลยอย่าให้มันฟิวเด้ ต่อท่อไปเฮือนไผมันก็ไปเฮือนหั่น ว่าง่ายง่าย คันเทศให้ถูกต้องตามหลักแล้ว เห็นบ่ ก็เลยส่งไปในที่ต่างๆมาผุนวัดเฮาก็ไปเบิดห้องน้ำห้องใน มองหันมองนี่ไปจนทั่ววัด มันก็ไปตามหัน แต่ว่ามองใดมันบ่ดีบัดนี้ซึมออกโลดเด้ น้ำคักอีหลีคันเว้าตามหลักอีหลี นี่เอาขึ้นสูงแล้วทำให้สะอาดแล้วส่งไปที่ใดๆก็ก่อประโยชน์ในสถานที่นั้นๆแต่ถ้าสถานที่ตรงนั้นไม่มีใครดูแลรักษามันก็รั่วซึมตามธรรมชาติของมัน ข้อนี้ฉันใดสภาพจิตใจของคนทั้งโลก ก็เหมือนกันฉันนั้นมักตกไปสู่อารมณ์ฝ่ายต่ำถ้าจะให้จิตใจสูงส่งต้องฝึกต้องฝนต้องอบต้องรม เห็นบ่ เพื่อจะมีการประพฤติปฏิบัติธรรม มีธรรมะมีศีลมีธรรมมีการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เพื่อเอาความดีใส่จิตใส่ใจ ให้มันผ่องใสขึ้นผ่องใสขึ้นตามลำดับ แล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติเป็นต้น เมื่อฝึกฝนอบรมมัน เอาสิ่งสกปรกออกจากจิตจากใจ บัดนี้ จิตใจก็เบา เห็นบ่ สูงขึ้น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 ตามลำดับ เมื่อจิตใจสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับ ถ้าสรุปลงสั้นๆก็คือ พระอรหันตมรรคพระอรหันตผล ถ้าสมเด็จพ่อของเราก็คือพระสัมมาสัม พุทธเจ้า พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อสูงส่งถึงขนาดนั้นแล้วพระองค์ก็กระจายธรรมะนั้นเข้าสู่บุคคลผู้มีบุญ เทวดาผู้มีบุญก็ได้รับแสงสว่างคือธรรมะนั้น ทั่วโลกผู้มีบุญ ย่อมได้ศึกษาธรรมได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม คือการกับพวกเฮาทั้งหลายเหตุคุมือนี่ล่ะ เมื่อเราฝึกฝนอบรมจิตไปตามลำดับความเศร้าหมองขุ่นมัวแห่งจิตก็จะลดลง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 ตามลำดับความแช่มชื่นเบิกบานก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทำให้จิตสูงได้มากเท่าใด ยิ่งได้ประโยชน์มากเพียงนั้นทั้งตนเองและผู้อื่น น้ำกับ จิต เป็นดังที่กล่าวมาโดยย่อนี้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตา ก็ขออนุโมทนาสาธุการเนาะ